สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภตา ตูลมาค่ะ จบจากหลักสูตรการวางแผนชุมชนเมืองและสภาพแวดล้อมค่ะ ทำวิทยานิพนธ์ในหัวข้อเรื่องการส่งเสริมการท่องเที่ยวในช่วงฤดูน้ำหลากชุมชนบ้านกงอำเภอกงไกรลาศจังหวัดสุโขทัยค่ะ แนวคิดและความเป็นมานะคะ เนื่องจากว่าอุตสาหกรรมด้านการท่องเที่ยวอะค่ะ ถือว่าเป็นอุตสาหกรรมที่สร้างรายได้ให้กับประเทศไทยได้อย่างมหาศาลค่ะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนักท่องเที่ยวนะคะ นิยมท่องเที่ยวแบบว่าไปสัมผัสวิถีชีวิต อัตลักษณ์เอกลักษณ์ของชุมชน ซึ่งชุมชนบ้านกงเนี่ยค่ะก็เป็นชุมชนหนึ่งที่มีความเป็นเอกลักษณ์ แต่ว่าชุมชนจะประสบปัญหากับน้ำหลากในทุกๆปีนะคะ แต่ว่าคนภายนอกอาจจะมองว่าน้ำหลากในพื้นที่ชุมชนเนี่ยอาจจะเป็นปัญหา แต่ว่าคนในชุมชนเนี่ยไม่ได้มองว่าเป็นปัญหาเลยค่ะเขากลับมองว่าเป็นโอกาส เนื่องจากว่าในช่วงฤดูน้ำหลากเขาสามารถมีรายได้จากน้ำหลากก็คือสามารถหาปลาได้ค่ะ แล้วก็มีตลาดปลาที่ใหญ่ของชุมชนและของประเทศด้วยค่ะ ในพื้นที่ชุมชนนี้นะคะ เนื่องจากว่าในช่วงเวลาที่ทำวิทยานิพนธ์เนี่ยค่ะ ก็คือเป็นช่วงเวลาที่ได้ทำงานแล้วด้วย ในการทำงานไปด้วยทำวิทยานิพนธ์ไปด้วยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะหนักกับชีวิตนะคะ เพราะว่าจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็ต้องทำงานใช่ไหมคะ แล้วก็เลยต้องมีเป้าหมายของวิทยานิพนธ์เนี่ยว่าเราอยากให้เสร็จภายในกี่ปี แล้วเราก็ต้องวางเป้าหมายว่าแต่ละบทควรต้องใช้ระยะเวลาเท่าไหร่เพื่อที่วิทยานิพนธ์เนี่ยเสร็จตามที่เราวางเป้าหมายไว้ค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่วางเป้าหมายไว้ก็คือเราก็จะไม่ทำเพราะว่าแค่ทำงานเราก็เหนื่อยแล้ว แต่ในเมื่อถ้าเกิดว่าเรามีเป้าหมายในการบอกกับตัวเองว่าเราต้องทำให้มันเสร็จนะบทนี้ในเวลานี้มันก็จะเสร็จเราก็จะสามารถได้วิทยานิพนธ์ออกมาค่ะ จากการทำวิทยานิพนธ์นี้นะคะ ก็คือสะท้อนให้เห็นว่าชุมชนบ้านกงเนี่ยสะท้อนให้เห็นศักยภาพของพื้นที่ค่ะในช่วงฤดูน้ำหลากว่าสามารถส่งเสริมเป็นแหล่งท่องเที่ยวได้ค่ะ เนื่องจากว่าในพื้นที่อะค่ะมีแหล่งท่องเที่ยวที่มีอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นตลาดริมยม ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ของพื้นที่อยู่แล้วค่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการล่องเรือในช่วงฤดูน้ำหลากที่หน่วยงานท้องถิ่นก็เริ่มที่จะส่งเสริมขึ้นมานะคะ สุดท้ายอะค่ะก็เลยเป็นการเสนอแนะในการท่องเที่ยวให้กับชุมชนนะคะ โดยการ ส่งเสริมให้ชุมชนเนี่ยทำโฮมสเตย์หรือว่ามีการวางแผนให้กับชุมชนอย่างเช่น one day trip ว่าต้องไปเที่ยวที่ไหนบ้างในชุมชน หรือว่าไปแบบค้างคืนก็คือไปค้างคืนโฮมสเตย์นะคะ แล้วก็นอกจากนี้ก็คือมีการส่งเสริมจุดปลอดภัยเนื่องจากว่าเป็นการส่งเสริมในช่วงฤดูน้ำหลากการปลอดภัยของนักท่องเที่ยวก็เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ซึ่งข้อเสนอแนะเหล่านี้นะคะ สามารถให้ท้องถิ่นเนี่ยมาหยิบยกไปใช้ต่อได้เพื่อไปเป็นแผนในการส่งเสริมพัฒนาการท่องเที่ยวในชุมชนค่ะ เนื่องจากว่ากว่าที่เราจะได้ข้อเสนอแนะเหล่านี้ออกมานะคะ เราได้ทำการสอบถามของคนในชุมชนแล้วค่ะว่าเขาต้องการแบบไหนอะไรยังไงนะคะ ท้องถิ่นก็คือสามารถนำไป พัฒนาหรือว่านำไปต่อยอด แล้วก็สามารถสร้างเป็นรายได้ให้กับคนในชุมชน แล้วคนในชุมชนก็จะมีรายได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็จะรู้สึกรักและหวงแหนพื้นที่ชุมชนของตนเองค่ะ จากการทำวิทยานิพนธ์นะคะ เนื่องจากว่าวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ค่ะ เราได้ทำในช่วงฤดูน้ำหลากนะคะ ปัญหาของเราก็คือกรอบระยะเวลาซึ่งมันมีจำกัดค่ะ ซึ่งเมื่อมีจำกัดก็คือเป็นแค่ช่วงฤดูฝน ในการลงพื้นที่หรือว่าการไปสอบถามแบบสอบถามหรือว่าสัมภาษณ์เนี่ยค่อนข้างจะเป็นอุปสรรคนิดนึง แล้วก็เราต้องลงพื้นที่ซึ่งอยู่จังหวัดสุโขทัยค่ะ แล้วในการลงพื้นที่เนี่ยก็บางครั้งก็อาจจะเจอคนบ้าง ไม่เจอคนบ้าง วิธีแก้ปัญหาก็คือต้องวางแผนดีๆว่าจะไปพบใครก่อน วางแผนโดยการก็คือเราต้องไปพบผู้นำท้องถิ่นค่ะ เพราะอย่างเช่นผู้ใหญ่บ้านกำนัน ซึ่งเมื่อเราได้ไปพบผู้ใหญ่บ้านกำนันแล้วอ่ะเขาอ่ะสามารถช่วยเราได้โดยการแบบว่าเขาก็จะแบบช่วยให้ลูกบ้านเขาอย่างเงี้ยมาทำแบบสอบถามให้เราได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยแก้ปัญหาโดยแบบนี้ค่ะ ค่ะ ขอบคุณอาจารย์ปนายุชัยรัตนานนท์ที่ปรึกษาของวิทยานิพนธ์ฉบับนี้ค่ะ อาจารย์ช่วยหนูในการดูแล thesis แล้วก็ช่วยให้คำแนะนำให้ thesis เนี้ยออกมาดีเลยค่ะ แล้วก็ขอบคุณอาจารย์ที่เป็นผู้สอบหัวข้อวิทยานิพนธ์แล้วก็สอบวิทยานิพนธ์นะคะ ที่ให้คำแนะนำทำให้วิทยานิพนธ์เนี่ยคือออกมาได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะก็ยังขอบคุณอาจารย์ทุกคนในภาควิชาที่สั่งสอนค่ะให้ความรู้ แล้วก็ขอบคุณพี่เจ้าหน้าที่ทั้งภาควิชาแล้วก็คณะด้วยค่ะที่ช่วยเหลือตลอดระยะเวลาที่เรียนมาค่ะ จนจบหลักสูตรค่ะ ขอบคุณค่ะ